วันนี้ค่ะมิ้นจะพาทุกคนนะคะไปเลือกดูรถมือสองยังไงว่าคันนี้ชนมาไหมนะโดย รถที่มิ้นจะเลือกมาเนี่ยจะเลือกทุกประเภทเลยนะคะตั้งแต่รถเก๋งเล็กนะรถ เอส ยู วี แล้วก็รถกระบะค่ะไว้สำหรับผู้ชมทางบ้านที่จะไปเลือกซื้อรถมือสองนะคะคือดูง่ายๆนะโดยดูรอบๆคันเดี๋ยวมิ้นจะมาแนะนำเป็นจุดจุดไหนที่สำคัญที่ควรจะดูบ้างนะคะตั้งแต่หน้ารถนะดูว่าชนหน้าไหมด้านหลังชนด้านหลังมาหรือเปล่าหรือว่าพลิกคว่ำมาหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ เริ่มต้นที่รถเก๋งเล็กกันเลยนะคะคันนี้นะคะเป็น Honda Jazz นะซึ่งเป็นรถเก๋ง City ค่ะน้องมินก็จะเลือกดูจากด้านหน้ารถก่อนนะคะง่ายที่สุดนะเปิดขึ้นมาดูนะคะในฝากระโปรงหน้านะดูในส่วนของน็อตต่างๆนะคะตั้งแต่น็อตด้านในนะด้านในตรงนี้ขยับหรือเปล่าที่เขาบอกว่าน็อตไม่ขยับเนี่ยก็จะดูพวกน็อตต่างๆนะคะที่อยู่ด้านในห้องเครื่องนะรอยตะเข็บต่างๆรอยอาร์คที่มาจากโรงงานนะคะคันนี้เนี่ยมันเป็นรถค่อนข้างที่จะใหม่เนาะรอยอาร์คแล้วก็รอยตะเข็บต่างๆยังคงอยู่ครบถ้วนทุกจุดนะและจุดสำคัญที่สุดที่ควรจะดูก็คือคันหน้าค่ะ คันหน้าคือตรงนี้ว่าเวลาปกติรถชนน่ะนั่นหน้าคือตรงนี้จะยับมากนะคะสังเกตดูง่ายๆเลยก็คือจะยับแล้วก็รอยจุดกลมๆเนี่ยจะไม่กลมเหมือนปกตินะ แล้วก็ดูในส่วนของห้องเครื่องด้านในนะคะส่องดูนะตัวนี้ มีแผ่นพลาสติกปิดด้านล่างด้วยอันนี้ไม่น่าจะมีอุบัติเหตุแน่นอนนะ แล้วก็นี่ค่ะสติกเกอร์ต่างๆที่ติดมากับเครื่องรถนะอันเนี้ยโดยรวมทั่วไปคันนี้ถ้าก็บอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะสวยนะคะนี่ส่วนของด้านหน้า ด้านหน้าเสร็จแล้วเราไปดูดีกว่าว่าคันนี้คว่ำมาไหมนะคะคว่ำมาหรือเปล่าหมายความว่าพลิกคว่ำแบบนี้ กลับด้านเลยก็เปิดดูที่ข้างประตูค่ะ นะนี่นะคะก็อันเนี้ยพวกนี้จะแกะง่ายนิดนึงเพราะว่ามันจะเป็นรถที่เป็นรถเก๋งเล็กหรือว่าพวกอีคอคาก็จะแกะแบบนี้เหมือนกันนะคะก็ดูรอยตะเข็บต่างๆแถวนี้เนี่ยเขาเรียกว่ารอยอาร์คโรงงานถ้าพลิกคว่ำมาตัวนี้รอยจะไม่เรียบแบบนี้นะคะอาจจะเป็นแบบ ตะกุกตะกักหรือว่าเป็นแบบขรุขระนะคะที่ค่อนข้างที่จะเยอะนะแล้วก็นี่ค่ะสังเกตง่ายๆถ้ารถใหม่ๆนะก็จะมีแบบยางนะคะด้านในเขาจะมาเขียนมาแบบนี้แบบจากโรงงานเนาะจะมีแบบพวกแต้มๆมานะคะอ่าดูชนหน้าฟาดซ้ายฟาดขวาก็ถ้าจะให้ดีนะคะดูทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะ ด้านหน้าฝั่งคนขับคนนั่งข้างดูให้หมดนะคะคือวิธีง่ายสุดก็คือค่อยๆแกะเห็นไหม ไม่ฟาด ด้านข้างนะคะแล้วก็ดูฝั่งคนขับด้วยเนาะอันนี้ให้ดูฝั่งเดียวแล้วก็มาดูด้านหลังค่ะว่าชนด้านหลังมาหรือเปล่านะด้านหลังง่ายหน่อยคันนี้จะเป็นแฮชแบ็กนะคะก็คือรถเก๋งห้าประตูนะนี่ ปึ๊บ ดูอะไหล่แม่แรงต่างๆแล้วก็ดูข้างล่างค่ะ เห็นไหม นี่ ข้างล่างเนี่ย ในส่วนของยางอะไหล่นะคะแล้วก็ท้องเครื่องด้านล่างเห็นไหม เดิมมากนะคะเนี่ยไม่มีรอยเลย แสดงว่าคันนี้ไม่มีชนนะ ดูท้ายส่องดูนะคะอ่าคันนี้ไม่มีรอยชนมา เอาถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคสภาพสมบูรณ์นะ อะไหล่แม่แรงโอเค ครบทุกจุดนะ อันนี้ก็ดูสำหรับรถแฮชแบ็กนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบรถที่มันเป็นทรงซีดานล่ะ หมายความว่าไง ก็จะเป็นในโซนแบบนั้นนะ ก็คือรถเก๋งธรรมดาที่มีฝาปิดด้านท้าย เดี๋ยวมิ้นจะเลือกให้ดูตัวอย่างเป็นเก๋งที่คันใหญ่ขึ้นมานะคะ ก็เดี๋ยวจะพาไปดู Toyota Camry ค่ะ แล้วก็ เอส ยู วี นะคะ เผื่อวันหลังจากไปเลือกซื้อรถที่อื่น แล้วอยากดูว่าคันนี้มาชนมาไหมนะคะอ่าเดี๋ยวจะเข้าไปที่ตัว เอส ยู วี ก่อนละกัน เอส ยู วี ก็ไม่ยากดูวิธีการดูก็ดูโดยรวมๆรวมๆ <laughs> Honda Jazz เลยนะคะเนาะแล้วก็แต่ว่าคันเขาจะใหญ่กว่า แล้วก็ วัสดุที่นำมาทำรถเนี่ยเขาก็จะค่อนข้างที่จะแบบว่า ดีกว่านะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเปิดชมด้านในพร้อมๆกันเลยค่ะ มาดูข้างในของคันนี้นะคะ คือ Honda ซี อาร์ วี ค่ะ ตัวนี้เนาะก็จะเป็น เอส ยู วี ที่ตัวใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึง โดยรวมทั่วไปฟากนี้เขาจะมีแผ่นเพลทนะคะ พยายามหาแผ่นเพลทรถให้เจอ อันนี้เขาเรียกว่าแผ่นเพลทที่เขาจะเขียนแค่ C number กับเลขเครื่องนะคะ เทียบดูกับสำเนารถนะ แล้วก็อีกง่ายๆ ชนไหม ดึง นะ นี่นะคะ คนนี้คันทำดีว่ะสวยมากนะคะ รอยค่อนข้างที่จะเรียบ และสังเกตดูดีๆนะ พวกนี้ถ้าเป็นแบบรถที่ราคาสูงขึ้น เหล็กจะหนากว่ารถพวก Eco Car หรือว่ารถ City Car ตามราคาเนาะ มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะคะ ในฝั่งของด้านข้างนะเดี๋ยวไปดูข้างหลัง ข้างหลังจริงตัวนี้ไม่ต่างกันกับไอ้พวกรถไอ้ Honda Jazz นะ แต่ว่าด้วยโครงสร้างเขาใหญ่กว่านะคะเอ๊บ นี่ปึ๊บ นี่นะคะอ่า นี่ค่ะ ข้างหลังเนาะ อะไรต่างๆแม่แรงนะคะ แล้วก็โดยรวมทั่วไปด้านด้านหลังเห็นไหม ไม่มีรอย คือถ้ามันมีเนี่ย มันจะผิดปกติผิดเพี้ยนแบบเพี้ยนเลยนะคะเนาะ อืม นะ แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูด้านหน้าในส่วนของห้องเครื่อง เดี๋ยวดูด้านหน้าห้องเครื่องพร้อมๆกันนะคะ นี่ค่ะ มาดูด้านหน้าของคันนี้นะ อ่า นี่เราจะดูในส่วนของห้องเครื่องเนาะ นี่นะ จริงๆอ่ะ ก็วิธีเดียวกับ Honda Jazz เลย ดูรอยอาร์คต่างๆ จุดต่างๆ ที่อยู่ในห้องเครื่องนะคะ คันนี้เครื่องแห้งมากเลยอะนะ นี่เราล้างทำความสะอาดมาแล้ว เห็นชัดเลย เห็นไหม ภายในต่างๆนะคะ อ่ารอยอาร์คจากจากโรงงานพวกนี้แล้วก็ดูฝากระโปรงนะแต่ฝากระโปรงส่วนใหญ่มันแกะเปลี่ยนได้อยู่แล้ว แล้วก็ดูคานหน้านะคะ จุดหลักๆเลยก็เป็นพวกคานหน้าแล้วก็รอยอาร์คต่างๆ คานหน้าคืออะไรน้องมิ้นนี่นะคะคานหน้าทั้งหมด วงกลมที่เป็นรอยเนี้ยค่ะ ปกติถ้าซ่อมมาแล้วเนาะมันก็จะเบี้ยวไปตามเคาะของเหล็ก การเคาะของเหล็กนะดูสิโดยรวมทั่วไปแผงต่างๆนะคะอ่าคันนี้ก็ไม่มีชน ไม่มีชนหน้าไม่มีชนหลังแล้วก็ไม่คว่ำมานะคะ ต่อไปเดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมรถที่มันเป็นลักษณะซีดานบ้าง อันนี้เราทรงแบบแฮชแบ็กเนาะก็คือรถเก๋งห้าประตู เดี๋ยวซีดานไปชมแคมรี่พร้อมๆกันเลยค่ะ นี่ โตโยต้าแคมรี่คันนี้นะคะอ่าเป็นทรงซีดานก็คือรถเก๋งสี่ประตูแล้วมีฝาปิดด้านท้ายนะคะ นี่ นี่ นี่ให้มาดูตรงขอบข้างนี้ก่อน เห็นไหมว่าพวกที่มันราคาสูงขึ้นมา เขาจะมีการยางเขาจะค่อนข้างที่จะเหนียวแล้วก็ซ้อนเยอะ นะ นี่มาเปิดดูข้างใน นะคะ นี่ รอยอาร์คโรงงานต่างๆนะคะ ที่มันมีอยู่ อันนี้คือเดิม ถ้ามันชนอ่ะ มันจะเบี้ยวแบบเห็นได้ชัดเลยว่ามันไม่ปกตินะคะ แต่โตโยต้ากับ Honda ถ้าเปรียบเทียบการทำรถ ส่วนใหญ่ Honda จะเรียบร้อยกว่านะคะ เพราะ Toyota มัน mass เนาะ มันเน้นขายเยอะ เน้นอะไรถูก เน้นบำรุงรักษาง่ายนะคะอ่า แล้วเปิดให้ดูด้านหน้าห้องเครื่อง แล้วก็ด้านหลังนะ ด้านหน้าห้องเครื่อง เอิบเชิบนี่นะคะ นี่รถที่มันราคาสูงขึ้นมาเขาจะมีโช้คตรงนี้เนาะ ก็ดู เบ้าต่างๆ เห็นไหม เหล็กตรงนะคะ ดูข้างล่างพยายามส่องดู นะคะ เรื่องสายไฟอะไรอย่างเงี้ย บางอันอาจจะมีแบบว่า ถ้ารถเก่ามากๆ อาจจะมีบ้างที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ผุไปตามการใช้งานนะคะก็ก็คือเหมือนมันเป็นพลาสติกอะเนาะ มันโดนความร้อนสูงๆ ก็จะมีบ้างนิดหน่อย แต่ก็ถือว่าถ้ามันไม่ชนก็ไม่เป็นไรค่ะ พวกสายไฟต่างๆ พวกนี้สามารถเปลี่ยนได้นะคะ แล้วก็ดูคันหน้าต่างๆนะ เดี๋ยวจะพาไปดูด้านหลังด้วยนะคะ ด้านหลังของคันนี้ นี่นะคะ รถซีดานก็นี่เห็นไหมด้านหลังก็ดูง่ายหน่อย ดูตามขอบต่างๆนี่ เนาะ แล้วก็เปิดดูด้านหลัง นี่นะคะ อืมจริงๆนี่เห็นไหม ข้างล่างนะคะ อาจจะมีบ้างถ้าเกิดรถใช้แล้วก็จะมีเปื้อนๆนะเนาะ แต่ว่าดูทรงดูร่องรอยของการชนคันนี้ไม่มีเลยนะคะเนาะอ่าสุดท้ายเดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมรถกระบะบ้างว่ารถกระบะดูยังไงล่ะน้องมิ้นนะกระบะก็ยิ่งง่ายกันง่ายไปกันใหญ่เลยนะคะ เพราะว่ากระบะเขาจะมีสองส่วนก็คือส่วนหน้ากับส่วนด้านหลัง นะเดี๋ยวไปดูส่วนด้านหน้าก่อนนะคะคันนี้ เป็นกระบะ Mitsubishi Titan นะคะ อ่า หน้าคนขับ เดี๋ยวนะ ฮึบ นี่ จุดหลักๆเลยให้ลูกค้าดูด้านหน้านะคะเพราะส่วนส่วนใหญ่ถ้าชนชนหน้าหนักนะคะ เนาะ นี่เปิดให้ดูปุ๊บนี่ค่ะนี่นะ นี่นะคะคานหน้าของรถกระบะ แล้วก็ในส่วนของห้องเครื่องนะนี่นะคะโดยรวมทั่วไปคันนี้จุดต่างๆเนี่ย ที่เราเห็นอยู่อ่ะก็คือเป็นจุดที่เขาแต้มมาจากโรงงานนะคะเนี่ยสติกเกอร์ต่างๆลองสังเกตให้ดีคือถ้ารถชนมามันจะมีความผิดปกติเลยที่ไม่เหมือนกับพวกแบบนี้เนาะมันจะมีความผิดปกติที่มันแบบไม่เหมือนเพื่อนนะเนี่ย เคาะดูฟังเสียงนะคะ เหล็กบางมากเวลาเคาะว่าบางหรือไม่ให้ใช้ปลายเล็บเคาะ นะคะแล้วก็ดูตามจุดต่างๆนี่อันนี้เรามาดูว่าคันหน้าชนมาไหม แล้วก็เปิดดูข้างๆเหมือนกันค่ะว่าชนคว่ำหรือเปล่า อุบัติเหตุแบบคว่ำอ่ะเนาะแต่นี่มันเป็นกระบะแบบแคปเปิดได้ ก็จะต้องมาเปิดดูนี่ดูขอบข้างก่อน นะคะขอบข้างประตูต่างๆแล้วก็แกะนี้ นะคะ นี่ นะคะก็เห็นละง่ายๆไม่ต้องแกะเยอะของเขาก็ได้เพราะบางทีเราไปบางร้านเขาไม่ให้แกะนะคะก่อนแกะให้ถามเจ้าของร้านเขาก่อนว่าแกะได้ไหมนะคะนี่ นะ นี่รอยต่างๆใกล้ๆกันอะนะ ก็คือเป็นจุดๆกลมๆสังเกตดูความกลมของมันถ้ามันเบี้ยวหรือว่าคือเคยเจอนะคะรถลูกค้าที่เอามาขายให้น้องแล้วมันชนหนักๆมามันค่อนข้างที่จะแบบหืมอ่ะคือเราเห็นเลยว่ามันจะไม่เหมือนปกติทั่วไปที่เราดูกันอย่างนี้เพราะว่ารถพวกนี้มันไม่ชนมันก็เลยจะเห็นว่ารอยมันค่อนข้างที่จะเนียบนะแล้วก็ด้านหลัง ด้านหลังก็ดูตามเนี้ยค่ะ ขอบต่างๆนะ จุดต่างๆนะคะ นี่เราขนของบ้างก็จะต้องมีบ้างเล็กน้อยที่มันเปื้อนแต่ว่าถือว่าก็ปกติตามการใช้งานทั่วไปเพราะเราไม่ซื้อรถมาจอดไว้เฉยๆเนาะนี่ใช้งานนะคะดูทั่วไปโดยรวม อ่า คันนี้ก็ถือว่าสภาพค่อนข้างที่จะโอเคดูไม่ครบอยากดูตัวนี้บ้างนะคะนี่มี runner ก็เหมือนกันกระบะก็ง่ายๆดูด้านหลังดูด้านหน้า นะนี่นะคะ รอยต่างๆกลมทุกจุดกลมนะ นี่แบบนี้ นะคะ อ่าแล้วก็ด้านหน้าดูข้างหน้า หรือวิธีที่ง่ายกว่านั้นก็คือเหมือนที่เราเคยทำนะคะก็คือการที่เราจะมุดดูใต้ท้องรถแต่ว่า เนี่ยเห็นไหมเออเราส่องดูก็ได้ ถ้าเป็นยิ่งกระบะยกสูงก็จะเห็นนะคะ หรือไม่วิธีที่ง่ายกว่านั้นมิ้นมีวิธีมานำเสนอก็คือ เปิดโทรศัพท์นะคะ กดกล้องหน้า แล้วกล้องหน้าส่อง นี่นี่นี่เรามาดูการส่องกล้องหน้ากัน นี่นะ เราก็จะเห็นนะคะ ถ้าไม่มีลิฟต์ยก ใช้กล้องหน้าส่อง นี่เห็นไหมอ่ะกล้องหน้าก็จะทำหน้าที่แทนกระจกค่ะ ช่วยเราส่องดูได้นะผุหรือเปล่าเนี่ย รถนี่จอดติดน้ำทะเลเปล่าอะไรอย่างงี้นะคะ ง่ายที่สุดก็ใช้กล้องหน้าดูนะคะ เพราะรถกระบะส่วนใหญ่มันจะมีการผุบ้างเล็กน้อยนะคะเนาะอันนี้ก็จะเป็นวิธีเบื้องต้นค่ะที่จะให้ลูกค้าไปเลือกดูรถไว้ใช้นะ อยากได้รถไว้ใช้สักคันหนึ่งนะคะ อย่าดูแต่ราคาอย่างเดียวดูสภาพมันด้วยนะคะ รถยนต์ใช้แล้วหรือว่ารถมือสองราคาขึ้นตามสภาพ ถ้าเราเลือกเป็นและดูเป็นเราจะไม่โดนหลอก ฝากไว้เพียงเท่านี้สำหรับรถมือสองคนเชียงใหม่ วันนี้น้องมิ้นไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ